ออกโรงแถลงถูกโยงเป็นมือที่สาม ฟิล์ม ธนภัทรรีบเคลียร์ประเด็น ดามใจปราง-กัญญ์ณรัณ เผยฝ่ายหญิงมาปรึกษาเรื่องหัวใจจริงเพราะถูกโยงว่าอาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้คู่รักอย่าง ปราง-กัญญ์ณรัณ วงศ์ขจรไกล และแรปเปอร์หนุ่มซุปตาร์ โต้ง-พิทวัส พฤกษ์กิจ หรือโต้งทูพีต้องปิดฉากความรัก สิบ ปี ล่าสุดพระเอกหนุ่มชื่อดัง ฟิล์ม ธนภัทร กาวิละ ได้ออกมาเคลียร์ประเด็นร้อนดังกล่าว พร้อมกองทัพสื่อภายในงาน พร้อมเผยถึงความสัมพันธ์กับ ปราง-กัญญ์ณรัณ ชัดเจนว่าเป็นเพื่อนสนิทที่ร่วมงานกันเท่านั้น ตอนที่เล่นละครกับปราง ทราบข่าวบ้างไหมว่าเขามีปัญหา ทราบข่าวครับ ก็เป็นเรื่องปกติเพราะเราทำงานด้วยกัน เราสนิทกัน และเขาก็มีข่าวพอดี มันก็ไม่แปลกที่เราจะถูกโยงหรือถูกจับตามอง หลังจากที่เป็นข่าวได้คุยกันบ้างไหม ก็มีบ้างครับ ก็เข้าใจเขาตั้งแต่แรก แต่บอกเลยว่าไม่ได้มีอะไรจริงๆ หลายคนมองว่าเราจะมาดามใจในช่วงนั้น ด้วยความที่สนิทกันมากกว่า เราเล่นกันเหมือนพี่น้องกันอะ คือด้วยความที่เป็นพระเอกนางเอก ผมรู้สึกว่าการที่เราไม่มีกำแพงตอนเล่นละคร เราสนิทกัน มันทำให้กล้าที่เราจะเล่น เราเต็มที่เต็มร้อยทั้งสองฝ่าย มันก็จะทำให้ผลงานของเราออกมาดี ผมก็เลยไม่ได้ซีเรียสกับข่าวสักเท่าไหร่ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่ามันก็ต้องถูกโยงเป็นเรื่องปกติ ช่วงที่เป็นข่าวปรางแสดงอาการเศร้าอะไรออกมาให้เห็นบ้างไหม ไม่เลยครับ พี่ปรางก็เป็นปกติทุกอย่างเลย มีมาปรึกษาเราบ้างไหม มีพูดบ้างนิดหน่อย เราก็บอกเขาไปว่าพี่เลือกอะไรก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับพี่ แสดงว่าเขาก็ค่อนข้างไว้ใจเราเหมือนกันเลยมาปรึกษา ก็ทำงานด้วยกันเนาะ มันแปลกหรอ แปลกไหม เขาพูดแค่นิดหน่อยครับ ไม่ได้ลงลึกอะไรมาก พอเป็นข่าวเราซีเรียสไหม ส่วนตัวผมไม่ได้ซีเรียสครับ เพราะเรารู้อยู่แก่ใจแล้วว่าเราไม่ได้เข้าไปในความสัมพันธ์แบบนั้น คือเราเข้าไปในความสัมพันธ์แบบพี่น้องกัน เพื่อนร่วมงานกัน เราบริสุทธิ์ใจตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เราเลยไม่ได้ซีเรียสอะไรกับข่าวนี้ส่วนตัวเราก็ชื่นชอบปรางอยู่แล้ว ก็ชื่นชอบจริงๆครับ หมายถึงว่าเราปลื้มเขาด้วย ด้วยความสวยของเขา แต่อย่างที่ผมบอก ผมเข้าหาพี่ปรางด้วยความสัมพันธ์ที่เป็นพี่น้องกันตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เราก็เลยรู้สึกว่าเป็นแบบนี้มันดีที่สุด ในอนาคตความเป็นไปได้มีโอกาสไหม โห ผมว่ามันเป็นเรื่องของอนาคตจริงๆอะ แต่ทุกวันนี้มันเป็นความสัมพันธ์แบบพี่น้องจริงๆ และก็สบายใจที่มันเป็นแบบนี้จริงๆ ผมว่าเป็นแบบนี้ตอนนี้มันดีที่สุดแล้ว อนาคตก็เรื่องของมัน